ถึงแล้วค่ะ แก่งคุดคู้ บรรยากาศ ว้าว สวยงามมากค่ะ พูนก็อืม หมอก มองไม่เห็นอะไรเลยไป ก็เดินมาเรื่อยๆ เดินมาชมบรรยากาศ ริมโขงค่ะ ชมบรรยากาศริมโขง ถึงแล้วนะคะ แก่งคุดคู้ ถึงแล้วค่ะ ว้าว เดิน ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ อือฮึ ว้าว ตรงนั้นสวยจังเลย บรรยากาศริมโขง ที่แก่งคุดคู้ค่ะ เดินเลียบริมโขงค่ะ เดินออกกำลังกายเลียบริมโขง ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ มีเรือ เรือข้ามฟาก มีเรือข้ามฟาก สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆเลย
เรือยาว
โอ้ยก็บ่หาพ่อก็หาแม่เด็ก รอปู่เนียนก่อนปู่เนียนเชิญครับ
ครอบครัวของเรา <chuckles> ครอบครัวของเราค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับตอนนี้
<chuckles> อยู่
คุณยานิด
อยู่ <laughs> อ่ะ
กับคุณปูคนโกนะครับกำลังไล่สดอยู่แกงคุดคู่ครับพี่น้องครับ
อยู่แก่งคุดคู้ อันนี้ครอบครัวของเรานะคะครอบครัวของเรา <laughs>
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝาก ฝากคุณย่านิดกับคุณปู่คนโก้ด้วยนะครับ
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ
ฝั่งแม่น้ำโขงครับโอ้ยแมบแมบอยู่พุ่นเห็นบ่
โอ้ยเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ งามคัก
เรือก็มีพุ่นน่ะ
เรือข้ามฟาก <chuckles> โอ้ย มีหลายลำเลย เรือข้ามฟาก พี่น้องป้องปาย อันนี้เป็นสันดอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสันดอน
อ่าเดินเข้าไป
สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย
อย่าหันหลัง
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs>
โปรดยืนข้างย่าข้างดีๆลูก
มามามองมองฝั่งนู้น
ครับ อ่ามองกล้องนะ คุณย่ามองกล้องด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม เสียงเสียงกล้องชัดมากเลย
ดังดี
แชะแชะเด้
เดี๋ยวนะช่างมันช่างมัน
เสียงแชะแชะเลยดิ
ถ่ายคู่หน่อยถ่ายคู่หน่อย
สวยงามค่ะ สวยงาม
น้ำบ่อาบโอ้ยแกงน้ำบ่
มามามา
สวยงามมากเ
อาบด้วย
เออแก๊งน้ำไม่
นู่น
ลย
อาบเว้ย
แกงน้ำไม่อาบด้วยนะนู่นนู่นคนนึง นู่น
ถ่ายคู่ถ่ายคู่เลย
เดี๋ยวแกงน้ำไม่อาบ
ครึ่งตัวนะครับครึ่งตัว โอ้ยบรรยากาศ วิวสันมากเลยหนึ่งสองสาม